สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็จะมาแนะนำเทคนิคดีๆอีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องของการทำฟอร์มส่งงานนะครับ โดยที่นะครับเราจะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับจากนั้นให้นักเรียนนะครับเข้ามากรอกฟอร์มนะครับซึ่งฟอร์มส่งงานนี้สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์หรือว่าอัปโหลดรูปนะครับตามที่เรากำหนดได้นะครับ ที่สำคัญก็คือนะครับเมื่อมีการส่งแล้วนะครับกดส่งเนี่ย เราสามารถที่จะให้มีไลน์แจ้งเตือนนะครับไปยังครูผู้สอนก็คือตัวครูประจำวิชานี้แหละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนักเรียนนะครับมีกลุ่มอยู่นะครับหรือกลุ่มอื่นๆก็ได้นะครับก็สามารถที่จะให้แจ้งเตือนไลน์เข้าไปในกลุ่มอื่นพร้อมกันด้วยในเวลาเดียวกันนะครับพูดง่ายๆว่าสามารถจะแจ้งเตือนไลน์เข้าไปได้หลายกลุ่มนะครับซึ่งมันจะเป็นเทคนิคการเขียนสคริปต์นิดนึงนะครับซึ่งท่านจะได้ความรู้หรือวิธีการในคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะมานะครับทำตัวอย่างฟอร์มขึ้นมาให้ก็แล้วกันเนาะไปที่ Google Drive นะครับ แล้วก็สร้างฟอร์มขึ้นมานะครับเป็นฟอร์มส่งงานนะครับ ฟอร์มส่งงานนะครับวิชา ของครูอภิวัฒน์กันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ คลิกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับตรงคำถามไม่ระบุชื่อนะครับนักเรียนก็จะต้องระบุนะครับชื่อสกุลลงไปนะครับ หลายตัวเลือกให้เปลี่ยนเป็นคำตอบสั้นแล้วก็จำเป็นนะครับ จากนั้นนะครับคลิกบวกนะครับ เอาอะไรอีกนะครับสมมติว่านักเรียนนะครับเลขที่นะครับเลขที่เท่าไหร่นะครับ มีชื่อมีเลขที่นะครับที่ส่งงานมานะครับจากนั้นจำเป็นนะครับ แล้วก็นะครับระบุวิชานะครับหรือว่าระบุงานที่ส่งนะครับ อาจจะเป็นนะครับ วิชาที่ส่งครูคนหนึ่งอาจจะสอนหลายวิชาเนาะ อาจจะเป็นนะครับ การสร้างงานกราฟิกนะครับ อันนี้อยู่ที่วิธีการออกแบบนะครับไปออกแบบเรื่องของการส่งว่าอยากให้กรอกอะไรบ้างก็แล้วกันนะครับผมจะขอไปเน้นในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับเป็นหลักเนาะการสร้างงานกราฟิกนะครับ แล้วก็ วิชา วิทยาการคำนวณมีไหม นะส่วนใหญ่มันจะใช้คำว่าวิชาการ วิชาเทคโนโลยีอะไรก็ว่าไปเนาะ วิชา การสร้าง การ์ตูน แอนิเมชัน สมมติว่ามี ครูสอน3วิชาก็ว่าไปนะครับ อันนี้เป็นส่วนของนักเรียนต้องเลือกวิชานะครับ จากนั้นนักเรียนสามารถที่จะเลือกการอัปโหลดงานมาส่งคุณครูได้ด้วยนะครับ เราก็บวกนะครับบวก ตรงนี้ก็ ให้เขาอัปโหลดงานนะครับ อัป โหลด ไฟล์งานนะครับ อาจจะเป็นไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอไฟล์ PDF อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะกำหนดนะครับ แล้วก็กำหนดตัวนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นนะครับอัปโหลดไฟล์นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับ Google Form เนี้ยจะต้องให้นักเรียนล็อกอินนะครับด้วยอีเมลนะครับนะถึงจะส่งได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากให้นักเรียนล็อกอินก็ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ที่ครูอภิวัฒน์ทำคลิปสอนว่าทำฟอร์มส่งงานอย่างไร โดยไม่ต้องให้นักเรียนล็อกอินก็ได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจ นะครับ ที่จะใช้ Google Form นะครับนักเรียนต้องล็อกอินแน่นอนนะครับ อันนี้ถ้ามีการพูดง่ายๆถ้ามีการอัปโหลดไฟล์เนี่ยต้องมีการล็อกอินนะครับ ถ้าไม่มีการอัปโหลดไฟล์นะอาจจะไม่ให้ล็อกอินก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อกำหนดของ Google นะครับ เป็นเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ ทีนี้ในการอัปโหลดไฟล์เราสามารถที่จะเลือกได้ตรงนี้นะครับ ว่าจะอนุญาตบางประเภทเท่านั้นไหมนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้เปิดนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะให้อัปโหลดอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเรานะครับบางประเภทนะถ้าเราระบุบางประเภทเราก็มาดูว่ารูปภาพเท่านั้น PDF เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ระบุนะครับก็คือไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ไฟล์อะไรก็ได้เราก็ไม่ต้องระบุอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์นะครับก็เหมือนกันนะครับ เราจะให้นะครับสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูงานที่เราสอนนะครับว่า มันจะเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มากำหนดค่าพวกนี้เอาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นั่นคือในส่วนของการอัปโหลดไฟล์นะครับ อาจจะเป็นชื่อนะครับ เลขที่ชั้นมไหนก็เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ วิชาที่ส่งนะครับ หรือหัวข้อหรือลิงก์ที่ส่งอะไรพวกนี้ก็ไปเพิ่มฟอร์มเอาเองนะครับ น่าจะทำเป็นเนาะ <laughs> ทีนี้นะครับ อันนี้นะครับอยู่ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้เนาะบางทีอาจจะส่งงานโดยไม่ต้องอัปโหลดก็ได้อยู่ที่วิชานั้นนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำฟอร์มเสร็จนะครับ เราจะทำให้มีการแจ้งเตือนยังไงนะครับ วิธีการนะครับวิธีการให้มาที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาตรงโปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ มาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ แล้วก็นะครับ ลบนะครับ ลบตรงนี้ออกไปเลยนะครับ ลบออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ซูมฟอนต์นิดนึงนะครับ ซูมฟอนต์นิดนึง ให้เห็น โค้ดนะฮะให้เห็นโค้ด เวลาที่เอาโค้ดมาวางนะครับโค้ดเดี๋ยวผมจะ แชร์ไว้ใต้คลิปสอนนะครับเป็นลิงก์ของ GitHub ให้นะครับอันนี้ผมเตรียมมาใน Notepad เฉยๆนะครับก็ ไป Copy เอามาแบบนี้เลยนะครับ Ctrl C นะครับแล้วก็วางลงไป Ctrl V แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะแก้ไขโค้ดอะไรบ้างนะครับในการส่งงานของนักเรียนนะครับ บรรทัดที่3นะครับ var form นะครับ app.open by id ผมใส่ xxx ไว้ตรงนี้นะครับให้ท่านกลับมาที่ฟอร์มของท่านนะครับแล้วคลิกลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป copy นะครับตรงนี้นะครับหลัง d slash นะครับก่อนถึง slash edit แค่นี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จกลับมาตรง 3x ลบ 3x ออกนะครับให้เหลือแค่ single quote Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับบรรทัดที่8นะครับท่านก็ไปเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อของท่านก็แล้วกันหรือไปเปลี่ยนข้อความเองนะครับว่าอยากได้ข้อความว่าอะไรนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นแจ้งเตือนเข้าไลน์นะครับเวลามีข้อความแจ้งเตือนเข้าไลน์มันจะขึ้นก็ว่านักเรียนส่งงานคุณครูอภิวัฒน์แล้วอะไรก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วที่สำคัญคือตรงนี้นะครับบรรทัดที่16นะครับ อันนี้เนี่ยครับผมเตรียมไว้ก็คือนะครับ2กลุ่มนะครับถ้าท่านมี3กลุ่มก็คอมมาแล้วก็ใส่โทเค็นนะครับ xxx นี่คือโทเค็นของกลุ่มนะครับที่ท่านจะต้องใส่เข้าไปนะครับท่านก็ไปออกโทเค็นไม่ว่าจะเป็น1ต่อ1นะครับหรือออกโทเค็นกลุ่มมานะครับ ซึ่งผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับลอง search ดูนะครับใครทำไม่เป็นนะครับเมื่อได้โทเค็นมาท่านก็เอา Copy นะครับ โทเค็นใส่เข้าไปแทน xxx นะครับ Ctrl V ลงไปอย่างนี้นะครับ โทเค็นที่2นะครับคนละกลุ่มนะครับ ท่านก็ใส่เข้าไปตรง xxx นะครับแบบนี้นะครับถ้ามี3นะครับท่านก็ใส่คอมมาแล้วก็ double quote นะครับใส่โทเค็นที่3ไปนะครับ ซึ่งนะครับเวลามันแจ้งเตือนนะครับบรรทัดที่13เนี่ยนะครับมันจะวน loop ส่งนะครับ มีกี่โทเค็นมันจะส่งให้หมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนบรรทัดที่10และ11นะครับผมไปดึงค่านะครับ index 0นะครับ index 0คือตรงไหนนะครับ index 0ก็คือชื่อสกุลนะครับ ชื่อสกุลของนักเรียนที่ป้อนเข้ามานะครับ แล้วก็นะครับ อันที่2ก็คือนะครับ index 1นะครับ index 1ถ้าดูตามนี้ก็คือเลขที่นะครับก็คือเลขที่เพราะฉะนั้นท่านจะส่งกี่อันนะครับท่านก็เพิ่มนะครับเพิ่มตัวคำถามให้กรอกแล้วก็มาเพิ่มโค้ดเองได้เลยนะครับโดย เลียนแบบตัวนี้นะครับเลียนแบบตัวนี้เลยนะครับเช่นถ้ามี index มีช่องที่3ท่านก็กดบวกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ก๊อปตัวนี้อย่างงี้ครับก๊อปตรงนี้ทั้งบรรทัดเลย Ctrl C กด Enter Ctrl V นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นเลข2นะครับ อันนี้ก็เป็นเลข2นะครับ มันก็จะเอาตัวคำถามนะครับเนี่ยชื่อสกุลเลขที่นะครับ หมายถึงตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ1 2 ตัวนี้คือ0 1 2เนี่ยชื่อ0คือชื่อสกุล 1 คือเลขที่นะครับ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูเอาออกเนาะตัวสุดท้ายไม่ต้องไปใส่บวกเนาะถ้ามีเพิ่มนะครับ อันนี้ผมเอาออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีบวกด้วยนะครับ ตัวสุดท้าย ส่วนฝั่งขวามือ item response นะครับ dot get response นี่ก็คือคำตอบนะครับ คือคำตอบที่รับมานะครับเขาตอบว่าชื่ออะไรเขาตอบชื่อเลขที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับเป็นการเก็บมาจาก array ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรานะครับเข้าใจโค้ดเพื่อจะไปสามารถประยุกต์ต่อยอดเองได้นะครับ เราก็ทำการบันทึกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็ บันทึกเปลี่ยนชื่อไว้หน่อยนะครับ โครงการไม่มีชื่อก็ ส่งงานนะครับ ส่งงานครูก็ได้ส่งงานครูนะครับ กดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับการที่เราจะให้มีการแจ้งเตือนนะครับ ตาม ที่มีการส่งงานแล้วก็แจ้งเตือนเนี่ยเราจะต้องทำ trigger ให้กับโค้ดนี้ด้วยนะครับ วิธีการทำ trigger ทำยังไงก็มาตรงนี้นะครับ มาที่สัญลักษณ์ตรงนี้นาฬิกาคลิกเข้าไปที่ trigger นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ตรงนี้ครับเพิ่ม trigger ครับคลิกลงไปนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยน ประเภทเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับ เมื่อส่งฟอร์ม การแจ้งเตือนเมื่อล้มเหลวก็ให้แจ้งเตือนทันทีนะครับ ส่วนจุดอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็กดปุ่มบันทึกได้เลยครับ ในการบันทึกครั้งแรกนะครับ มันจะต้องไปขออนุญาตนะครับ เข้าถึงอีเมลก่อนนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บันทึกใหม่นะครับ เพื่อให้มัน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกอีเมลซะนะครับ ถ้าเราใช้เมลองค์กรมันจะถามครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Gmail ธรรมดามันก็จะไปที่ขั้นสูง ไปที่ชื่อโครงการไม่ปลอดภัยก็ไปตาม step นะครับ จากนั้นกดปุ่มอนุญาตครับ รอสักครู่มันจะปิดนะครับ ตัวนี้ไปอีกนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถือว่า trigger นะครับ ทำงานละนะครับ เราก็มาทดสอบเลยนะครับมาทดสอบเป็นนักเรียนนะครับสมมติว่าเราส่งลิงก์นี้ไปให้นักเรียนนะครับ ก่อนที่จะส่งไปเราก็มาดูการตั้งค่าอะไรนิดหน่อยให้เรียบร้อยนะครับเนี่ย นักเรียนจะต้อง ลงชื่อเข้าใช้ไหมนะครับ ถ้าเรามีการ อัปโหลดไฟล์ยังไงก็นะครับยังไงก็ต้องได้ลงชื่อนะครับ ถึงจะเอาตัวนี้ออกยังไงก็ต้องลงชื่อเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับกดส่งเนาะ มาคลิกที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ตัด URL ให้สั้นลง Copy นะครับ มาลองเป็นนักเรียนเนาะก็ส่งลิงก์นี้ไปให้นักเรียน Ctrl V ลงไปกด Enter นะครับ ทดสอบดูนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนใครอยากให้ฟอร์มสวยๆก็ไปทำนะครับ แบนเนอร์ส่วนหัวด้านบนนะครับ ซึ่งทำคลิปสอนไปแล้วว่าทำขนาดเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะครับ ลองส่งดูนะครับ สมชายเรียนดีนะครับ เลขที่1นะครับ เลือกวิชาส่งนะครับ เมื่อเลือกวิชาส่งเนี่ยนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนะครับ จะเห็นว่าผมสอนเรื่องการส่ง วิชาไปแล้วให้มันแยกชีตนะครับ แยกชีตไปตามรายวิชาได้นะครับ โดยการใช้ล่าสุดสอนเรื่องการใช้ query นะครับง่ายๆนะครับ ไปดูเขาเรียกไปดูคลิปแล้วก็มาประยุกต์ผสมกันนะฮะ แล้วท่านก็จะประยุกต์งานของท่านได้หลาย ๆ อย่างนะครับ โอเค มาที่เพิ่มไฟล์นะครับสมมติว่ามีการอัปโหลดไฟล์ส่งคุณครูนะครับ คุณครูให้ส่งงานนะครับ สมมติว่าส่งนะครับ เรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นภาพนี้ กด Open นะครับ จากนั้นกดอัปโหลดเลยนะครับ พอไฟล์ที่จะส่งงานคุณครูเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็กดส่งนะครับ พอกดส่งเสร็จปึ้งมาเปิดไลน์ดูซิมี มาแล้วนะครับเนี่ย ผมตั้งชื่อผมเอา ตัวบอทชื่อว่านะครับบอทนะจ๊ะนะครับนี่มาแล้วนะครับ นักเรียนส่งงานครูอภิวัฒน์สมชายเรียนดีเลขที่1เห็นไหมครับ พอดีใช้ บอทตัวเดียวเนาะ ทำไมมาโทเค็นตัวเดียว7ทำไมมาโทเค็นตัวเดียว นะ ผมใส่โทเค็น ถูกไหม สคริปต์ x3 กับ ก็น่าจะถูกนะ มันต้องมี อันนี้บอทจ้า มันต้องมีบอทนะจ๊ะอ๋อถูกแล้วเนี่ยโทษที <laughs> ตาไม่ดีเนี่ย พอดีตั้งชื่อไลน์แจ้งเตือนนะครับ มันชื่อคล้ายๆกันนะครับตัวนี้สังเกตนะครับ โทเค็นตัวนี้คือบอทจ้านะฮะ โทเค็นตัวนี้คือบอทนะจ๊ะนะฮะ พอดี ตัวนี้ที่สอนเนี่ยนะครับก็คือ ผมเป็นการส่งเข้าที่ส่วนตัวเนาะไม่ได้ส่งเข้าไปที่กลุ่มนะครับ มันก็โชว์ให้ดูว่า2โทเค็นนี้นะครับ แจ้งไปที่2จุดนะครับถ้ามันเป็นโทเค็นของกลุ่มมันก็จะเข้ากลุ่มอันนึงเข้ามาส่วนตัวอันนึงหรือเข้ากลุ่มทั้ง2อยู่ที่เราไปออกโทเค็นอะไรมานะครับ โอเคนะครับนึกว่าตัวเองทำโค้ดผิดจริงๆถูกแล้วนะฮะบอทจ้ากับบอทนะจ้านะครับก็2โทเค็นนี้นะครับมีกี่กลุ่มก็สามารถที่จะไปเพิ่มได้นะครับ โอเคนะครับสำเร็จแล้วนะครับส่วนเมื่อนะครับส่งฟอร์มเสร็จนะครับฝ่ายคุณครูเนาะก็ไปดูที่การตอบกลับนะครับแล้วก็ไปเปิดชีตนะครับ ไปสร้างชีตนะครับเพื่อจะไปตรวจงานนะครับ เพราะว่าแจ้งเตือนเนี่ยมันแค่แจ้งมาว่าใครส่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็มาดูว่าวันนี้นะครับ ชื่อนี้เลขที่นี้นะครับวิชานี้นะครับส่งอะไรมานะครับคุณครูก็ไปตรวจงานตามลิงก์นี้ได้เลยเนาะ แบบนี้นะครับคุณครูก็จะเห็นงานนักเรียนนะครับกรณีที่นักเรียนส่งเป็นไฟล์ PDF ไฟล์งานไฟล์วิดีโอนะครับหรือเขาใช้มือถือนะครับถ่ายสมุดมาส่งเราก็จะเห็นงานได้เหมือนกันนะครับซึ่งนะครับวิธีนี้จะต้อง มีการล็อกอินนะครับจะต่างจากคลิปสอนที่ผ่านมาว่าทำไมต้องไปเขียนสคริปต์ เพราะพวกนั้นมันไม่ต้องล็อกอินนะครับแต่ถ้า ไม่อยากเขียนสคริปต์ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับก็คือใช้ฟอร์มธรรมดาง่ายๆตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับมีปัญหาก็ค่อยถามมานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ